นี่ ตอนนี้นะคะเราก็ถึง ถิ่นที่เจ้านกเป็ดน้ำอาศัยอยู่กันแล้วล่ะทุกคน ดูสิ ถือถุงอาหารมายั่วๆเลยนะคะ ตอนนี้ ในกล้องท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย เขาอยู่ตรงไหนกัน เขาอยู่เนี่ยแหละเป็นกระจุกกันอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่ที่เขาอยู่ประจำเลย ดูสิ เอ๊ะ น่าจะเวลานอนเขาหรือเปล่า ดูดินอนกันแบบเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะคะตอนนี้ เขาตื่นแล้วก็เดินมาหาเราแล้ว มาทั้งนกเลยอะท่านผู้ชม นกก็บินมา ตายแล้ว เขารู้ได้ไงวะ
เห็นเนี่ย เดี๋ยวไปถ่ายนกแก้ว
ท่านผู้ชม แล้วยังไม่แกะถุงอาหารเลยนะคะ แต่เขารู้ได้ยังไงว่ารัฐ ว่ารัฐมีอาหารให้เขาว่าเขาบินมาเต็มเลย ท่านผู้ชม